ครับ hotsia.com ผมพามาดู อยู่ที่พระธาตุพนมนะครับ แต่ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือองค์พระธาตุองค์ธาตุจริงๆนะครับ ที่เป็นอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ มีทั้งหมด8องค์หรือ 8 ชิ้นนะครับ นี่คือที่ ส่วนที่เล็กที่สุดนะครับ สูงประมาณ 2 เซนนะ กว้างก็ประมาณ 2 เซนนะฮะ ซึ่งองค์ธาตุจริงๆเนี่ย ก็จะอยู่ ถูกเก็บอยู่ใน หมายเลข 2 อีกทีก็จะมีการสร้าง เป็น ชั้นเก็บมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เก็บไว้ในนี้ฮะ จนทั้ง เป็นอันนี้ครับ เนี่ย จนถึงกลายเป็นเจดีย์ในที่สุดนะครับ โอ้โหน่าทึ่งนะ องค์พระธาตุจริงๆนี่ สร้างขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเพียง 8 ปีก็สร้างขึ้นพ.ศ. 8 นะครับ อันนี้เป็นองค์พระธาตุเดิมนะครับ พระธาตุเดิมนะ ก่อนที่ จะล้มลงเนี่ยนี่คือภาพที่ตอนที่ล้มลงมาทั้งหมดนะครับ ล้มไปทางทิศตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับ วันที่ 11 สิงหา 2518 พระธาตุล้มลง ทำให้เขาเจอของที่อยู่ด้านในมากมายนะครับ ถ้าเกิดมาที่วัดพระธาตุพนมก็จะเห็นเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ให้เข้ามานะครับ ที่จะได้ความรู้มากมายจริงๆ อันนี้คือส่วนที่สร้างขึ้นเพื่อครอบองค์ พระธาตุไว้นะครับ นี่ก็คือของที่พบอยู่ในผนังของ พระธาตุที่ล้มลงมานะครับ ในชั้นต่างๆ เจอพระ เจอของใช้สมัยโบราณ เจอธงเงิน เงินหาง เงินลาด เพราะว่าพระธาตุพนมนี่มีการบูรณะมาเป็นระยะเลยนะครับ ตั้งแต่ทำครั้งแรกพ.ศ. 8 แล้วก็ มีการบูรณะซ่อมแซมมาเรื่อยๆ สร้างครอบมาเรื่อยๆ หลายๆครั้งนะครับ นี่ครับของที่เจออยู่ด้านใน มีอยู่สมัยหนึ่งนะครับที่ทางอาณาจักรลาวของเวียงจันทน์นะครับ เขาได้มา ทำเป็น แท่นครอบนะครับ เพื่อครอบพระธาตุไว้ด้วยทางลาวเขามาทำไว้ให้นะครับ เขาเรียกว่าพระอูบนะครับนี่คือพระอูบสำริดนะครับ ที่บรรจุ อุลังคธาตุอยู่นะครับคือตัวนี้เลยครับ นี่คือ ทาง เจ้าราชครูหลวงโพนสเม็กนะแห่งนครเวียงจันทน์มาสร้างหนัก 1,300 กิโล เนี่ยครับ เวลา ที่พระธาตุล้มลงมาแล้วเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างที่เป็นพระธาตุอยู่ข้างในเนี่ยไม่ได้พังนะครับเพราะว่าพระอูบที่ครอบอยู่เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับล้มมาพระธาตุที่ด้านในสุดตรงเนี้ยครอบเป็นชั้นๆด้านในสุดแค่ประมาณ2 เซนเองก็เลยไม่กระทบอะไรนะครับ นี่ครับเรื่องราวของพระThat Phanom นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ด้านนอกนะครับว่า มีอะไร ไม่ใช่มีอะไรข้างนอกพระThat Phanom ครับ องค์ใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ของพระธาตุพนมนะครับอยู่ที่ชั้น2นี่ก็จะมีโชว์ของเก่าๆนะครับ อย่างนี้เป็นดาบซามูไรญี่ปุ่น โอ้โหเสียวไส้ยาวจริงๆ ดาบน้ำพีอุตรดิตถ์
รู้ว่า ที่นั่นดูเป็นบ้านเกิดของข้าข้ารู้ว่ามีนิเวศมา จึงได้
เทวรูปไม้สมัยขอมอ๋อ
ทุกอย่างที่ใช้เงินต้องเสวยกันได้
พระพุทธรูปสำริดสมัยล้านช้าง
ตำแหน่งบ้านเกิดเชื่อได้ว่าเปลี่ยนจากที่นั่นก็ไม่
สิกลับแล้วบ่ครับ โอ้พักตั้งไหนล่ะเนาะครับ โอ้ ครับสวัสดีเด้อครับอากาศอยู่โรงพยาบาลเลยครับ โอ้ มารถส่วนตัวบ่ครับหรือว่ารถ นครอ๋อมาเรียนที่บ่หรือว่า ขอแค่แบบว่า เรียนจบพยาบาลแล้ว มาเรียน โอ้ ครับดีเด้อครับตอนไหน โอเคครับ ก็ไปยังเนาะรถส่วนตัวละกันเดียว โอ้ โอเคโอ้ไกลไกลไกลเลยครับวันนี้ครับ
เขาควางโอ้ย31ยอดเลย